สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ฮือฮาพระธาตุเสด็จรอบหลวงปู่ดู วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อเพชรบูรณ์ท่านผู้ฟังครับ พุทธศาสนิกชน และก็นักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อกราบสักการะพระธาตุเสด็จรอบองค์หลวงปู่ดู จนเป็นสีชมพูไปทั่วทั้งองค์ หลังจากย้ายมาประดิษฐานภายในพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เมื่อวันที่ 22 มกราคม ได้รับแจ้งว่า มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพรูปหล่อหลวงปู่ดู ที่มีวัตถุเล็กๆสีชมพู ก็อยู่เกือบเต็มองค์ พร้อมระบุข้อความว่า เป็นบุญตาที่ได้ชื่นชมบารมีพระโพธิสัตว์ใหญ่ พระธาตุเสด็จองค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ณ พระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ชั้นพระนอน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุญอย่างยิ่งที่หลวงพ่อพระคุณ บารมีเมตตาให้ถ่ายภาพหลวงปู่ค่ะ ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยหลังจากภาพนะครับแล้วก็ข้อความดังกล่าว ถูกโพสต์ออกไป ปรากฏว่า มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเข้ามากดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เกือบ 5,000 ข้อความ โดยส่วนใหญ่จะพิมพ์ข้อความว่ากราบสาธุ และก็แชร์ต่อไปเกือบ 2,000 ครั้ง ต่อมาผู้สื่อข่าว ได้เดินทางไปตรวจสอบพบว่า มีพุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม และกราบสักการะเป็นจำนวนมาก โดยรูปหล่อของหลวงปู่ดูที่พระธาตุ ได้เสด็จมาอยู่นั้น เป็นรูปหล่อเนื้อสีน้ำตาล ขนาดหน้าตักประมาณ3 นิ้ว อยู่ในกรอบแก้ว ตั้งอยู่บนหลังรูปช้างปั้นสีทอง ภายในพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ โดยนายสรัญ ไวยาวัจกรวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเปิดเผยว่า รูปหล่อของหลวงปู่ดู่นั้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมา มีญาติโยมนำมาถวายให้แก่พระอาจารย์ปารมี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เก็บไว้ภายในกุฏิ ต่อมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา ได้เกิดพระธาตุสีชมพู เสด็จมาประทับอยู่กับองค์หลวงปู่ดู่ แรกเริ่มมีจำนวนไม่มาก ต่อมาก็ได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในความคิดของตน เชื่อว่า เนื่องมาจากพระอาจารย์ปารมี เป็นพระที่เคร่งการปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ ตนเชื่อว่าหากสาธุชนหมั่นสวดมนต์ถือศีลภาวนา พระธาตุก็อาจจะเสด็จมาประทับ ในวัตถุที่เป็นมงคล ที่ผู้นั้นครอบครองอยู่ก็เป็นได้ ต่อมาเมื่อพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สร้างเสร็จ พระอาจารย์ปารมีจึงได้นำมาประดิษฐานไว้ภายในพระวิหาร เพื่อให้พุทธศาสนิกชน และก็ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาได้กราบสักการะบูชา นายสรัญเปิดเผยว่า สำหรับท่านที่จะมากราบสักการะ สามารถมาได้ทุกวัน และก็ขอให้ผู้ที่จะมากราบสักการะ การุณาแต่งกายสุภาพเหมาะสม และก็ให้เกียรติสถานที่ รวมทั้งอยู่ใน กิริยาอันสงบ ที่สำคัญ ต้องทำใจให้สงบ ทำใจให้บริสุทธิ์ ละความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส ก็จะช่วยให้ผู้ที่มากราบไหว้เข้าถึงซึ่งความสุขที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์ที่พระธาตุเสด็จ มารอบ รูปหล่อของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ท่านเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ ถ้าเรามาศึกษาในเรื่องของประวัติของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ชาติภูมิ พระคุณเจ้าหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย มีชาติกำเนิดในสกุลหนูศรีเดิมชื่อดู เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2447 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ปีมะโรง ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ณ บ้านเข้าเมา ตำบลเข้าเมา อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประวัติการศึกษาเบื้องต้น ชีวิตในวัยเด็กของท่านดูจะขาดความอบอุ่นอยู่มาก ด้วยกำพร้าบิดามารดามาตั้งแต่เยาว์วัย นายยวนพึงสกุล ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของท่าน ได้เล่าให้ฟังว่า บิดามารดาของท่านมีอาชีพทำนา โดยนอกฤดูทำนาจะมีอาชีพทำขนมไข่มงคลขาย เมื่อตอนที่ท่านยังเป็นเด็กทารก มีเหตุการณ์ที่สำคัญที่ควรบันทึกไว้ นั่นก็คือ ในคืนวันหนึ่งซึ่งเป็นหน้าน้ำ ขณะที่บิดามารดาของท่านกำลังทอดขนมมงคลอยู่นั้น ท่านซึ่งถูกวางอยู่บนเบาะนอกชานคนเดียว ไม่ทราบด้วยสาเหตุใด ตัวท่านได้กลิ้งตกลงไปในน้ำทั้งคนทั้งเบาะ แต่เป็นที่อัศจรรย์ที่ตัวท่านไม่จม กับลอยน้ำจนไปติดอยู่ข้างรั้ว กระทั่งสุนัขเลี้ยงที่บ้านท่านไม่เห็นเข้า จึงได้เห่าพร้อมกับวิ่งกลับไปกลับมาระหว่างตัวท่านกับมารดาท่าน เมื่อมารดาท่านเดินตามสุนัขเลี้ยงออกมาจึงได้กระพบกับท่าน ลอยน้ำอยู่ที่ข้างรั้ว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มารดาท่านเชื่อมั่นว่าท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนามาเกิด มารดาของท่านได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่ท่านยังเป็นทารกอยู่ ต่อมาบิดาของท่านก็จากไปอีกขณะท่านมีอายุเพียงได้4 ขวบเท่านั้น ท่านจึงต้องกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กๆจำความไม่ได้ ท่านได้อาศัยอยู่กับยาย โดยมีโยมพี่สาวที่ชื่อสุ่ม เป็นผู้ดูแลเอาใจใส่ และท่านก็ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนที่วัดกลางคลองสะบัว วัดประดู่ทรงธรรม และก็วัดนิเวศธรรมประวัติ สู่เพศพรหมจรรย์ เมื่อท่านอายุได้ 21 ปี ก็ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2468 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 4 ค่ำเดือน 6 ณ วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อกัน เจ้าอาวาสวัดพญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ มีหลวงพ่อแด เจ้าอาวาสวัดสแกขณะนั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีหลวงพ่อฉายวัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโย ในพรรษาแรกนั้นท่านได้ศึกษาพระปฏิยัติธรรม ที่วัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าวัดประดู่โรงธรรม โดยมีพระอาจารย์ผู้สอนก็คือ ท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม และหลวงพ่อรอด ในด้านการปฏิบัติพระกรรมฐานนั้น ท่านได้ศึกษากับหลวงพ่อกรันผู้เป็นอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเผา ศิษย์องค์สำคัญของหลวงพ่อกัน ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่าน เมื่อท่านบวชได้พรรษาที่สอง ประมาณปลายปีพุทธศักราช 2469 หลวงพ่อกันมรณภาพ ท่านจึงได้ศึกษาหาความรู้จากหลวงพ่อเผาเป็นสำคัญ นอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาจากตำรับตำราที่มีอยู่จากชาดกบ้าง จากธรรมบทบ้าง และด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่ฝักใฝ่รู้รักการศึกษา ท่านจึงได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากพระอาจารย์อีกหลายท่านที่จังหวัดสุพรรณบุรี และสระบุรี ประสบการณ์ธุดงค์ ประมาณเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2486 ออกพรรษาแล้ว ท่านก็เริ่มออกเดินธุดงค์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีเป้าหมายที่ป่าเขาทางแถบจังหวัดกาญจนบุรี และแวะนมัสการสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่น พระพุทธฉายและก็รอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ไปยังจังหวัดสิงห์บุรี สุพรรณบุรี จนถึงจังหวัดกาญจนบุรี จึงเข้าพักปฏิบัติตามป่าเขาและก็ถ้ำต่างๆ หลวงปู่ดูท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเริ่มแรกที่ท่านขนขวายศึกษาและปฏิบัตินั้น แท้จริง มิได้มุ่งเน้นมรรคผลนิพพาน หากแต่ต้องการเรียนรู้ให้ได้วิชาต่างๆ เป็นต้นว่า วิชาครงกระพันชาตรี ก็เพื่อที่จะสึกออกไปแก้แค้น พวกโจรที่ปล้นบ้านโยมพ่อโยมแม่ของท่านถึง2 ครั้ง แต่เดชะบุญ แม้ท่านจะสำเร็จวิชาต่างๆ ตามที่ตั้งใจไว้ท่านกลับได้คิด นึกสลดสังเวชใจตนเอง ที่ปล่อยให้อารมณ์มันอาฆาตแค้น ทำร้ายจิตใจของตนเองอยู่เป็นเวลานับสิบสิบปี ในที่สุด ท่านก็ได้ตั้งจิตอโหสิกรรมให้แก่โจรเหล่านั้น และก็มุ่งปฏิบัติฝึกฝนอบรมตน ตามทางแห่งศีล สมาธิ และปัญญาอย่างแท้จริง ในระหว่างที่ท่านเดินธุดงค์อยู่นั้น ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ได้พบกับฝูงควายป่า กำลังเดินเข้ามาทางท่าน ท่านตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว หยุดยืนภาวนานิ่งอยู่ ฝูงควายป่าที่มุ่งตรงมาทางท่าน พอเข้ามาใกล้จะถึงตัวท่าน ก็กลับเดินทักษิณาวัตรรอบท่าน แล้วก็จากไป บางแห่งที่ท่านเดินธุดงค์ไปถึง ท่านมักพบกับพวกนักเลงที่ชอบลองของครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งมีพวกนักเลงเอาปืนมายิงใส่ท่าน ขณะนั่งภาวนาอยู่ในกฎท่านเล่าให้ฟังว่า พวกนี้ไม่เคารพพระ สนใจแต่ของดี เมื่อยิงปืนไม่ออกจึงพากันมาแสดงตัวด้วยความนอบน้อม พร้อมกับอ้อนวอนขอของดี ทำให้ท่านต้องออกเดินธุดงค์หนีไปทางอื่น การปฏิบัติของท่านในช่วงธุดงค์อยู่นั้น เป็นไปอย่างเอาจริงเอาจัง ยอมมอบกายถวายชีวิตไว้กับป่าเขา แต่สุขภาพธาตุขันธ์ของท่าน ก็ไม่ได้เป็นใจอย่างนั้นเลย บ่อยครั้งที่ท่านต้องเอาผ้ามาคาดที่หน้าผาก เพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะ อีกทั้งก็มีอาการ เท้าชารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แม้นกระนั้น ท่านก็ยังไม่ละความเพียร สมดังที่ท่านเคยสอนลูกศิษย์ว่า นิพพานอยู่ฟากตาย ในการประพฤติปฏิบัตินั้น จำต้องยอมมอบกายถวายชีวิตนี้ลงไป ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้ามันไม่ดีหรือไม่ได้พบความจริง ก็ให้มันตาย ถ้ามันไม่ตายก็ให้มันดีหรือได้พบกับความจริง ดังนั้น อุปสรรคต่างๆจึงกลับเป็นปัจจัย ช่วยให้จิตใจของผู้ปฏิบัติแข็งแกร่งขึ้นเป็นลำดับ นิมิตธรรม อยู่มาวันหนึ่งประมาณก่อนปีพุทธศักราช 2500 เล็กน้อย หลังจากหลวงปู่ดูสวดมนต์ทำวัดเย็น และก็ปฏิบัติกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จำวัด เกิดนิมิตไปว่า ไปฉันดาวที่มีแสงสว่างมากกว่า3 ดวง ในขณะที่กำลังฉันอยู่นั้น ก็รู้สึกว่ากรอบกรอบดี ก็เลยฉันเข้าไปทั้งหมด แล้วจึงตกใจตื่น เมื่อท่านได้พิจารณาใคร่ครวญถึงนิมิตธรรมที่เกิดขึ้น ก็เกิดความเข้าใจขึ้นว่า แก้วสามดวงนั้นก็คือพระไตรสรณคมนั่นเอง พอท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นในจิตของท่าน พร้อมกับอาการปิติอย่างท่วมท้น ทั้งเกิดความรู้สึก ลึกซึ้งและก็มั่นใจ ว่าพระไตรสรณคมนี้แหละเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา ท่านจึงกำหนดเอามาเป็นคำบริกรรมภาวนานั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ดูท่านให้ความสำคัญอย่างมาก ในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิภาวนาท่านว่า ถ้าไม่เอา เป็นเท่าเสียดีกว่า ในสมัยก่อนเมื่อตอนที่ศาลาปฏิบัติธรรม หน้ากุฏิท่าน ยังสร้างไม่เสร็จนั้น ท่านก็เมตตาให้ใช้ห้องส่วนตัวที่ท่านจำวัด เป็นที่รับรองสานุศิษย์ และก็ผู้ที่สนใจ ได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งนับเป็นเมตตาอย่างสูงสุด สำหรับผู้ที่ไปกราบนมัสการท่านบ่อยๆ หรือมีโอกาสได้ฟังเทศน์สนทนาธรรม ก็คงจะได้เห็นกุศโลบายในการสอนของท่าน ที่จะโน้มน้าวผู้ฟังให้วกเข้าสู่การปรับปรุงแก้ไขตนเอง เช่น ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ให้ท่านฟัง ในเชิงว่ากล่าวว่า เป็นต้นเหตุของปัญหา และก็ความยุ่งยาก แทนที่ท่านจะเอออไปตามนั้น จะทำให้เรื่องยิ่งบานปลายออกไป ท่านกลับปรามว่า เรื่องของคนอื่นเราไปแก้เขาไม่ได้ ที่แก้ได้คือตัวเรา แก้ข้างนอกเป็นเรื่องของโลก แต่แก้ที่ตัวเรานี้เป็นเรื่องของธรรม คำสอนหลวงปู่ดูจึงสรุปลงที่การใช้ชีวิต อย่างคนไม่ประมาท นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่จะต้องเป็นไปพร้อมๆกัน ก็คือ ความภาคเพียรที่จะลงสู่ภาคปฏิบัติ ในมรรควิถีที่เป็นสาระแห่งชีวิต ของผู้ที่ไม่ประมาท ดังที่ท่านพูดย้ำเสมอว่า มันทำเข้าไว้ มันทำเข้าไว้ อ่อนน้อมถ่อมตน นอกจากความอดทน อดกลั้นยิ่งแล้ว หลวงปู่ดู ยังเป็นแบบอย่างของผู้ไม่ถือตน วางตนเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ยกตนข่มผู้อื่น เมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ เสงี่ยมจันทสิริวัดสุทัศน์เทพวราราม หรือที่เราเรียกกันว่า ท่านเจ้าคุณเสงี่ยม ซึ่งมีอายุพรรษามากกว่าหลวงปู่ดู1 พรรษา มานมัสการหลวงปู่โดยยกย่องเป็นครูเป็นอาจารย์ แต่เมื่อท่านเจ้าคุณเสงี่ยมกราบหลวงพ่อเสร็จแล้ว หลวงพ่อท่านก็กราบตอบ เรียกว่า ต่างองค์ต่างกราบซึ่งกันและกัน เป็นภาพที่พบเห็นได้ยากเหลือเกินในโลก ที่ผู้คนทั้งหลาย มีแต่จะเติบโตทางด้านทิฏฐิมานะ ความถือตัว อวดดี อวดเด่น ยกตนข่มท่าน ปล่อยให้กิเลสตัวหลงออกเรี่ยราย เที่ยวประกาศให้ผู้คนทั้งหลายได้รู้ว่าตนเก่ง โดยเจ้าตัวก็ไม่รู้ถูกกิเลสขึ้นที่คอ พาบงการให้เป็นไป หลวงปู่ดูไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติธรรมของสำนักไหนๆเลย ในเชิงลบหลู่หรือเปรียบเทียบดูถูกดูหมิ่นท่านว่า คนดีน่ะเขาไม่ตีใคร ซึ่งลูกศิษย์ทั้งหลายได้ถือเป็นแบบอย่าง หลวงปู่ดูท่านเป็นพระพูดน้อยไม่มากโวหาร ท่านจะพูดย้ำอยู่แต่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม และก็ความไม่ประมาท เช่น ของดีอยู่ที่ตัวเราหมั่นทำเข้าไว้ ให้หมั่นดูจิตรักษาจิต อย่าลืมตัวตายและให้หมั่นพิจารณา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ปฏิปทา ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ